จอมพลังอย่างเช่นบุ๋มปนัดดาอย่างเช่นบินบรรลือฤทธิ์และพี่น้องประชาชนที่มีจิตอาสาอีกเยอะแยะมากมาย ที่ไปทำความดีให้กับแนวหน้าไปสร้างหลายๆอย่างหลายๆสิ่งให้ต่างๆนานาให้กับแนวหน้า ใช่ครับจากการตรวจสอบการบริจาคนั่นแหละสุดท้ายเป็นยังไงครับ มันก็เข้าในคำพูดที่ว่ายามศึกเรารบ ยามสงบเรารบกันเอง สุดท้ายสงครามสงบกมท.ทหาร จากการตรวจสอบต่างๆนานาก็มาตรวจสอบทหารยามศึกเรารบยามสงบเรารบกันเองตอนช่วงที่สงครามปะทะกันกับเขมร4 วัน 5 วัน 4 คืนกมท.ทหารเงียบสีส้มเงียบ เพราะว่าอะไรเรามีภาวะสงคราม ตอนนี้สงครามสงบได้เวลากลับมา ซอกก่อนแล้วครับกัดก่อนกองทัพอีกแล้วหาเรื่องกองทัพอีกแล้วครับทุกคน และหาเรื่องคนทำความดี จนบักบอยเขมรนั้น เอาไปสร้างคลิปกราบงามๆให้กับสสน้ำแข็งครับ นี่เลยครับตามข้อความ สามารถเตะตัดขากันจอมพลัง ทำให้ฮุนเซนหัวเราะ ทำให้เขมรนั้นยกย่องว่าเป็นวีรสตรีของเขมรครับ น้ำแข็งเป็นวีรสตรีของเขมรไปแล้วครับบักบอยเลยกราบงามๆครับทุกคน กับสิ่งที่ น้ำแข็งนั้นได้เริ่มต้น กับสิ่งที่น้ำแข็งเริ่มต้นจนสุดท้ายไปสู่ในกมท.ทหาร แล้วล่าสุด ประธานกมท.บอกว่าอะไร ไปต่อในภาพต่อไปครับทุกคนพร้อมที่จะดูภาพต่อไปไหมครับ ใช่ครับเป็นการด้อยค่ากองทัพไปแล้ว นี่บักบอยนี่ จ้องที่จะเคลมคำพูดต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นนายกเราพูดไม่ว่าจะเป็นสสเราพูดไม่ว่าใครเป็นคนพูดไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของเราถ้าพูดพลาดแม้แต่คำเดียวมันเอาไปเล่นหมดแหละบักบอยนะ อินฟลูทั้งหลายมันก็ไปเล่น สวัสดีครับสวัสดีค่ะ อยากให้รัฐประหารจังใจเย็นๆครับทุกคน ใจเย็นๆขอบคุณนะครับขอบคุณน้องนกนะครับ ตอนนี้เป้าหมายไปที่22แล้วนะครับเป้าหมาย TikTok มันตั้งให้ไว้71นะครับตอนนี้22แล้วไปเรื่อยๆครับทุกคน เอาไปต่อในรูปนี้ครับ จนสุดท้ายเรื่องราวมันยาวเถิด เป็นเลอะเทอะเป็นการเลอะเทอะไปแล้วครับนี่ อยากจะให้ยุบกองทัพบกครับทุกคน ประธานกมท.พรรคสีส้ม บอกว่า อยากจะยุบกองทัพบกไปเลย เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ เพื่อนๆคิดยังไงครับ นี่ผมเอาสติกเกอร์โกรธ ปิดหน้ามันไว้ เพื่อนๆไป search ดูเอาว่าประธานกมท.ทหารคือใคร เพื่อนๆคิดยังไงครับกับการพูดแบบนี้ อยากจะยุบกองทัพบกไปเลย กับการที่ มีคนดี คนที่มีใจรักชาติและบ้านเมือง คนที่มีใจจิตอาสาไปช่วยเหลือแนวหน้าทำนั่นทำนี่ให้ จนสุดท้ายไปตรวจสอบคนทำความดีและมาเลอะเทอะตรวจสอบกองทัพ จนล่าสุดเนี่ยออกมาพูดว่า พิจารณาอยากจะยุบกองทัพบก เอาสมองส่วนไหนคิด เพื่อนๆคิดยังไงครับคอมเมนต์มาสิผมอยากจะอ่านคอมเมนต์ครับทุกคน มันอยากจะยุบกองทัพบกเนี่ย ยุบส้มไปก่อนโอเคครับ ทหารสำคัญค่ะ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกเข้าไปอีก กับกมท.ทหาร และพรรคสีส้มเน่า ตาสว่างกันหรือยังครับคนที่เคยเลือกสีส้ม ฝากกล้วยให้เขาหน่อยค่ะ คอมเมนต์ไปครับคอมเมนต์ไปยาวๆไปครับทุกคนนี่ครับบอกว่าจะยุบทบ.เดี๋ยวผมขออนุญาตหลบหน่อย แนะยุบทบ.เรื่องเกี่ยวกับขอรับบริจาคทำไมอ่ะ ด้วยทุนเดิมของ3นิ้วพรรคสีส้ม ตั้งแต่อดีตตราบจนปัจจุบันคอมเมนต์กันไปนะครับทุกคนคอมเมนต์กันไปเดี๋ยวผมจะคุยต่อนะโอเคไหมครับผมจะคุยต่อทุกคนคอมเมนต์ไปครับนี่ภาพนี้คือ แนะยุบทบ.ครับ ตั้งแต่ในอดีตตราบจนปัจจุบัน ตั้งแต่มีการจัดตั้งพรรคสีส้มครั้งแรกเลยคือพรรค ก้าวไกล จากก้าวไกลมาอนาคตใหม่ จบจนมาถึงพรรคประชาชนในปัจจุบัน ผมขอพูดตรงนี้นะครับพรรคประชาชนคือประชาชนสีส้มนะไม่ใช่ประชาชนของพระราชา พรรคเหล่านี้ มักจะซอกกร่อนบ่อนทำลาย ก้าวล่วงสถาบัน คิดจะยกเลิกกฎหมายอาญามาตรา 112 ที่มีไว้คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือสีส้มพรรคนี้เขาเกลียดทหารเป็นทุนเดิม คอยตัดงบหั่นงบของกองทัพตลอดระยะเวลา ไม่งั้นลองไปหาคลิปดูครับ คลิปที่ไปหาเสียงมั่งอะไรมั่ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งไม่ว่าจะเป็นอะไรนะไอตาคนนั้นนะที่พูดเก่งๆใส่แว่นตาหน่อย ผมนั้นหั่นมาแล้วหั่นงบเรื่องเกี่ยวกับเรือดำน้ำมันก็ไปซื้อเครื่องบินพอผมหั่นงบเรื่องเครื่องบินมันก็ไปซื้อนั่นซื้อนี่ นั่นแหละทุกคน พรรคนี้ผมเข้าใจ ว่าเกลียดการทำรัฐประหารก็เลยเกลียด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ลามปามไปถึงกองทัพเกลียดกองทัพก็เลยล่าสุดนี้ช่วงที่มีการปะทะกัน พรรคสีส้มนั้น ไม่ได้แตะเลยนะไม่ได้แตะกองทัพเลยทุกคน ไม่ได้แตะกองทัพเลยเพราะว่าอะไรช่วงนั้นกองทัพกำลังมา และมี แม่ทัพกุ้ง แม่ทัพที่พวกเรานั้นรักมากๆชื่นชม เพราะอะไรมีแม่ทัพกุ้งนี่แหละ พลโทบุญสินพาดกลาง ที่ออกมาพูดสร้างความปรองดองสร้างความสมานฉันท์ให้ทุกคนคนในชาตินั้นไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามแต่รักชาติและบ้านเมืองขึ้นมาทันทีทุกวันนี้ ต่อให้แม่ทัพกุ้ง ไม่ได้เป็นแม่ทัพภาคที่2แล้วแต่ท่านนั้นก็ไปเป็นที่ปรึกษาทบ ท่านนั้นก็ไปเป็น ราชองครักษ์ของในหลวงรัชกาลที่10พรรคสีส้มไม่ได้แตะกองทัพเลยครับทุกคนเพราะรู้ว่าอะไร ทุกคนนั้นรักชาติบ้านเมืองแล้วก็เลยเก็บปากเงียบ ไม่แซะกองทัพเลยแม้แต่นิดเดียวไม่แตะเลยครับไม่พูดถึงเลย เงียบกริบเลย นั่นแหละครับ ยามศึกเรารบ แล้วสีส้มมันรู้แล้วว่ากระแสหดมากๆไม่มีใครสนใจส้มแล้วเพราะว่าอะไรคนที่เคยเลือกส้มตาสว่างครับตาสว่างแล้ว ทุกคนนั้นหันไปให้กำลังใจกับกองทัพ ที่ต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมือง ในการปกป้องอธิปไตยของชาติกับการลุกลานของอริราชศัตรูก็คือเขมร ไม่ว่าจะเป็นน้องๆอายุ18 19 20ที่เลือกสีส้มในอดีตเพราะว่าอะไรเพราะเจอการใส่ข้อมูลผิดๆโดนปลุกปั่นใส่ข้อมูลนั้นข้อมูลนี้ ให้เกียรติทหาร ให้เกียรติชาติบ้านเมืองตัวเองให้เกียรติสถาบันแต่พอมาเจอสถานการณ์ที่เขมรโจมตีใส่เราทหารนั้นรบเพื่อน้องๆเขา รบเพื่อชาติบ้านเมือง รบเพื่อคนเหล่านี้ ได้มีเวลา ไปทะเลาะกันในสภา ได้มีเวลา ฟูมฟัก แรงกายและแรงใจในการมาทำลายทหารเหมือนเดิมเหมือนหน้าตอนนี้ทุกคน คนเหล่านี้เนี่ย ตอนนั้นไม่ออกมาพูดอะไรเลยเพราะว่าอะไรรู้ว่ากระแสมันหดทุกคนนั้นหันไปรักชาติบ้านเมืองครับทุกคนจริงไม่จริงครับทุกคน ถ้าจริงกด1ไม่จริงกด2ครับ มีคนมาด่าผมเนี่ยผมไม่สนใจ จริงกดหนึ่งครับไม่จริงกดสอง จะด่าผมด่าไปผมไม่แคร์ครับไม่สนใจ นี่ช่องผมผมจะพูด และมันคือความจริง ความจริงนั้นมันมีเพียงหนึ่งเดียวครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ถ้าวันนี้คุณยังตอแหลสตรอเบอรี่ เอาที่คุณสบายใจ คุณยัง support คุณยังไม่สนับสนุนคนเหล่านี้อยู่มันก็คือสิทธิ์ของคุณครับตามสบายถ้าคุณนั้นยังตาไม่สว่างก็เรื่องของคุณ ผมพูดสำหรับคนที่แบบว่ามีความรักในชาติบ้านเมืองครับ ตาสว่างแล้ว พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะยืนหยัดอยู่เคียงข้างคนทำความดีคนที่ปกป้องชาติบ้านเมืองครับไม่ใช่ไปยืนหยัดเคียงข้างพวกตอแหล พวกที่จ้องแต่จะทำลาย สามสถาบันหลักของชาติ เชิญครับที่อื่นเลยช่องนี้ไม่ต้อนรับ ก็นั่นแหละครับขอไปต่อนะใครจะคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ไปนะครับผมขอไปต่อนะ เวลาผมมีค่าครับ ก็ตอนที่เขมรนั้นปะทะใส่เรา เป็นการรบระยะสั้นๆเป็นเวลา5 วัน 4 คืน 4 คืน 5 วันกมท.ทหารเงียบกริบ ทหาร เขากำลังสู้อยู่ภาคสีส้มเงียบกริบไม่ออกมาปกป้องอะไรเลยไม่ออกมาพูดอะไรเลย มีแต่ คนที่รักในชาติบ้านเมือง เล็งถึงความสัมพันธ์ ว่าชายแดนตรงนั้น ทหารเขาก็มีลูกมีเมียมีชีวิตเหมือนกันคนเหล่านั้นเวลา สงครามสงบเขาก็อยากจะกลับไปหาลูกหาเมียหาพ่อหาแม่ ก็มีจิตอาสาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลังที่ตั้งมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นดร.บุ๋มปนัดดาที่ตั้งมูลนิธิอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่บินบรรลือฤทธิ์ที่มีมูลนิธิอยู่แล้ว และจะมีจิตอาสาที่ไม่ได้ตั้งมูลนิธิเช่นกัน ทุกคนนั้นช่วยกันคนละไม้คนละมือ ช่วยใครช่วยแนวหน้า ไม่ว่าจะเป็นทหาร กองกำลังสุรศรีของกองทัพภาคที่2ช่วยเหลือทหารพราน ช่วยเหลือตำรวจตระเวนชายแดนตชด.ช่วยเหลือฝ่ายปกครองในท้องพื้นที่และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ให้ได้รับความปลอดภัย เพราะว่าอะไร จิตอาสาเหล่านี้ เขามองข้างหน้าเห็นเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าวันนี้แนวหน้า ขอไปจากกองทัพ มันต้องใช้เวลานานมากๆเพราะเรื่องเหล่านี้มันรอไม่ได้ เรื่องเหล่านี้มันรอไม่ได้ครับ เพราะว่าอะไร เขมรมันจ่อปาก เขมรมันจ่อ กระบอกปูนน่ะมาทางเราแล้วเรียบร้อย เขมรน่ะมันจ่อปลายกระบอกปูน มาทางทหารมาทางชาวบ้านเรียบร้อยแล้วแล้วจะไปรออะไรครับถ้ารอของบประมาณจากกองทัพไปชาติหน้าจะได้หรือเปล่าทุกคน ชาติหน้าจะได้ไหมครับปีหน้าจะได้ไหม เมื่อวานผมพูดไปแล้วเรื่องนี้ ทหารตัวเล็กตัวน้อย ถ้าจะขอเสื้อเกราะระดับ4ระดับ3ทหารตัวเล็กตัวน้อยนี้ ต้องยื่นเรื่องไปยังกองกำลังสุรศรี ซึ่งเป็นต้นสังกัด ส่วนกองกำลังสุรศรีรับเรื่องจาก ทหารตัวเล็กตัวน้อยก็ยื่นไปต่อยังกองทัพภาคที่2ซึ่งเป็นต้นสังกัดของกองกำลังสุรศรีกองทัพภาคที่2รับเรื่องแล้วก็ต้องส่งมายังทบ.กองทัพบกซึ่งเป็น ผู้บังคับบัญชาของกองทัพภาคที่2หลังจากทบ.รับเรื่องแล้วก็ต้องส่งมายังใครผบ.ทส.ซึ่งเป็นต้นสังกัดใหญ่ของทบ.หลังจากผบ.ทส.รับเรื่องแล้วก็ต้องส่งเรื่องมายัง กลาโหมซึ่งเป็นต้นสังกัดใหญ่ของกองทัพทุกกองทัพ สุดท้ายแล้วแต่ละ step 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 จนถึงกลาโหมแล้วกว่าจะอนุมัติลงมาเพื่อนๆว่าใช้เวลานานไหมทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยครับใช้เวลากี่เดือนใช้เวลากี่ปีหรือว่าชาตินี้จะได้ไหมทุกคน คอมเมนต์มาหน่อยสิทุกคน ผมอยากจะอ่านคอมเมนต์ ตุยก่อนใช่ คอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มา600กว่าท่าน900กว่าท่านเนี่ย ปีหน้าก็ยังไม่ได้ใช่ครับ เพราะขั้นตอนมันเยอะขั้นตอนมันเยอะ คนนู้นเซ็นเสร็จปุ๊บแล้วก็ส่งไปคนนั้นเซ็นปุ๊บส่งไปคนนั้นเซ็นปุ๊บส่งไปส่งไปแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนมันใช้เวลาทุกขั้นตอน ทหารตุยก่อน10 ปี จะได้หรือเปล่าครับก็ดองไว้ไงก็ดองไว้ ก็ดองไว้ก็ดองไว้ ดองไว้ก่อน พอดูแล้ว ขอเสื้อเกราะมาประมาณ 1,000 เสื้อเกราะ ราคาที่กองทัพต้องซื้อในราคา 20,000 บาทซึ่งเป็นราคาขายให้กับทั่วโลก ซึ่งเป็นราคาขายให้กับทั่วโลกแต่วันนี้เมื่อวานผมลงรูปภาพไปแล้วเรื่องราวนั้นเจ้าของบริษัทเสื้อเกราะ หลังจากที่กันจอมพลังร้องขอ แนวหน้าร้องขอกันจอมพลังกันจอมพลังก็เราโทรไปหาเจ้าของบริษัทปุ๊บเจ้าของบริษัทก็รีบจัดให้เพราะว่าเจ้าของบริษัทเล็งถึงความปลอดภัยของแนวหน้าที่คอยปกป้องอธิปไตยให้กับพวกเรา โดยไม่ได้คิดราคาที่ขายให้กับนานาชาติและก็ราคากองทัพแต่คิดให้ในราคาแค่ 6,000 บาทโดยไม่ได้คิดกำไรไม่ได้คิดอะไรเลยเพื่ออะไรเพื่ออยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือแนวหน้าให้ชีวิตเขาปลอดภัย ได้ให้ทหารแนวหน้านั้นได้กลับไปหาครอบครัวของเขาเพราะแนวหน้าเขาก็ห่วงชีวิตของเขาเหมือนกันแนวหน้าเขาก็มีครอบครัวเหมือนกันมีลูกมีเต้ามีพ่อมีแม่ เหตุผลง่ายๆแค่นี้แหละ ใครๆก็รักชีวิตของตัวเอง ใครๆก็รักชีวิตของตัวเองครับ และเพื่อนๆคิดว่า สิ่งที่จิตอาสาทั้งหลายมูลนิธิทั้งหลายที่ลงไปตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นกันจอมพลังบุ๋มปนัดดาพี่บินบรรลือฤทธิ์และคนที่มีจิตอาสาคนที่ตั้งมูลนิธิและไม่ได้ตั้งที่ลงไปช่วยเหลือแนวหน้าตรงนั้นโดยไม่ต้องรอกองทัพเพราะว่าอะไรภาคประชาชนภาคเอกชนนั้นสามารถทำได้เลยโดยไม่ต้องรออนุมัติแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอน เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ไหมครับถ้ามีประโยชน์คอมเมนต์ว่ามีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์คอมเมนต์ว่าไม่มีประโยชน์ครับ
ไลฟ์สดอ่ะ
เนี่ย700 กว่าคนอยู่ในไลฟ์สดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว่างๆป่าก็แวะเข้ามาให้กำลังใจได้ มีประโยชน์คอมเมนต์ว่ามีประโยชน์ครับหรือว่ามีก็ได้ครับไม่มีประโยชน์คอมเมนต์ว่าไม่มีประโยชน์ครับคนที่เห็นสิ่งที่ ภาคประชาชนและภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิไหนก็ตามแต่และรวมถึงคนที่ไม่ได้ตั้งมูลนิธิคนที่มีจิตอาสาไปทำนั้นไม่มีประโยชน์ก็เอาที่คุณสบายใจครับคอมเมนต์ได้เลย ประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกเป็นของคุณครับแต่จงเปิดใจนิดนึงเปิดใจนิดนึง คอมเมนต์เลยครับคุณมีเวลา2 นาทีครับทุกคน นาทีแรกจะผ่านไปแล้ว สิ่งเหล่านั้นที่ไปทำให้ในชายแดนมีประโยชน์หรือไม่ครับถ้ามีประโยชน์คอมเมนต์ว่ามีประโยชน์ครับผมจะพูดทุกวันทุกวันทุกวันไม่ได้อวยนะแต่มันเป็นสิ่งที่ นามธรรมรูปธรรมจับต้องได้เชิงประจักษ์กับสิ่งที่ จิตอาสาหลายๆท่านมูลนิธิหลายๆมูลนิธิและคนที่ไม่ได้เปิดมูลนิธินั้นไปทำให้กับชายแดน1 นาทีผ่านไปครับทุกคนขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะครับตอนนี้เป้าหมายมาที่36แล้วเป้าหมาย TikTok มันตั้งไว้71นะครับใครมีของขวัญก็แจกได้นะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผมยาวไปครับยาวไปขอบคุณนะครับ วันนี้ การเมืองมันสกปรกครับทุกคน การเมืองมันสกปรกผมพูดตามตรงเลยนะตรงนี้ผมเบื่อการเมืองครับ ผมเบื่อมากๆผมเบื่อมากๆสุดท้ายแล้ว พรรคการเมืองสีส้มนั้น ไปยกมือให้สีน้ำเงิน และขอถอยตัวเองโดยไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลมาขอเป็นฝ่ายค้าน ไปตรวจสอบรัฐบาลเสียงข้างน้อย หลังจากนั้น น่าจะรู้ตัวเองแล้วว่า สีส้ม น่าจะจบในการเลือกตั้งครั้งหน้า ก็เลยต้องหาเรื่องสักเรื่องหนึ่งเพื่อมาเป็นกระแส เพราะน้องๆเยาวชนทั้งหลายนั้นส่วนมากอยู่ในโลกโซเชียล และพรรคสีส้มนั้นก็เก่งมากๆในการหาเสียงในโลกโซเชียล จริงไม่จริงทุกคนจริงไม่จริงทุกคน หมดเวลาครับทุกคนสิ่งที่จิตอาสาทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิหรือไม่ได้ตั้งมูลนิธิทุกคนนั้น คอมเมนต์ไปในทางเดียวกันว่ามีประโยชน์เรามาเรื่องต่อไปทุกคน ใช่ไหมครับทุกคน รู้ตัวเองแล้วว่า คะแนนตกต่ำ คนเริ่มตาสว่างก็เลยมาหาเรื่องสักเรื่องหนึ่งเสร็จปุ๊บ เพื่อจะดึงกระแสกลับมาโดยหาฐานเสียงในโลกโซเชียลเพราะว่าพรรคนี้เขารู้ครับ วัยรุ่นทั้งหลายที่ชอบเขานั้นอยู่ในโลกโซเชียลก็เลยมาตั้งประเด็นแต่ละประเด็นขึ้นมาเพื่อดึงกลุ่มวัยรุ่นเหล่านี้กลับมาเป็นฐานเสียงจริงไม่จริงครับทุกคนถ้าจริงคอมเมนต์ว่าจริงครับไม่จริงคอมเมนต์ว่าไม่จริงครับทุกคนและเดี๋ยวผมจะไปต่อในภาพข้างหลังนี้ วะอะลัยกุมุสสลามครับ เปิดใจนะครับในการรับฟังสิ่งที่ผมพูดเพราะช่องนี้ไม่มีการพูดตอแหลครับความจริงเป็นหนึ่งเดียว